ซลล์ senescent นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคชราในวัยเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ค่ะพบกับบิ๋มอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะ บิ๋มก็จะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพสุขภาพสุขภาพอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองนะคะ และเรื่องที่บิ๋มจะพูดนะคะก็คือผักพลูคาวกวาดล้างเซลล์ senescent นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคชราในวัยเด็กค่ะ หลายท่านเลยนะคะ อาจจะยังไม่เคยได้ยินโรคนี้นะคะ โรคชราในวัยเด็กค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าผักพลูคาวจะช่วยได้อย่างไรนะคะ เซลล์ senescent นะคะ ที่ Bim ได้พูดไปคลิปก่อนนั้นนะคะ เราก็เห็นแล้วนะคะว่ามันเป็นเซลล์ที่ไม่ตายนะคะ แต่เป็นพิษสะสมนั่นเองค่ะ โอ้ เป็นพิษสะสมให้กับร่างกายของเรานะคะ ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆตามมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าลักษณะของเซลล์ภูมิคุ้มกันหมดสภาพนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ต่อมไทมัสฝ่อเล็กลง จำนวนเซลล์ต่างๆลดลงนะคะ ไขกระดูกสร้างเซลล์ได้น้อยลงค่ะ รวมไปถึงนะคะ เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ขยันทำงานก็ลดลงด้วยเช่นกันค่ะ มีจำนวนในการแตกกระจายนั้นนะคะ ปล่อยสารภูมิแพ้ออกมาด้วยเช่นกันค่ะ และสารที่จับกินเชื้อโรคเซลล์มะเร็งนั้นนะคะ ก็ลดลงด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทบาทของเซลล์ senescent กันบ้างนะคะ ว่าเขามีบทบาทอะไรนะคะ จะดีต่อร่างกายของเราหรือไม่ดี เอ๊ะ งงจากที่ Bim พูดไปเหมือนมันไม่ดีมากกว่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หน้าที่ที่หลากหลายนะคะ บางครั้งนะคะ ก็ดูอาจตรงข้ามกับสภาวะค่ะ หรือการแสดงออกของยีนนะคะ บทบาทแรกเลยนะคะ ระงับการเจริญเติบโตผ่านยีนค่ะ ที่ดีคือระงับเซลล์มะเร็งนั่นเองนะคะ ส่วนบทบาทที่ สองถึงสี่ นั้นนะคะ เป็นผลของกระบวนการอักเสบของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ บทบาทที่สองนะคะ ส่งเสริมเซลล์มะเร็งค่ะ บทบาทที่สาม เร่งความชรา โรคชรา โรคแห่งความเสื่อมค่ะ บทบาทที่สี่ ซ่อมแซมเนื้อเยื่อนั่นเองนะคะ และร่างกายนะคะก็ยังต้องการเซลล์ที่บริสุทธิ์ค่ะ เมื่อยังเด็กนะคะ มีเซลล์ที่ยังบริสุทธิ์มากนะคะ ซึ่งช่วยกำจัดเชื้อโรค เซลล์มะเร็งต่างๆนะคะ ชนิดใหม่ๆ เมื่อทำหน้าที่เสร็จจะเปลี่ยนเป็นเซลล์ memory ค่ะ คอยจับกินเชื้อโรคและมะเร็งชนิดเค็มนะคะ แต่กำจัดเชื้อโรคและมะเร็งชนิดใหม่ๆไม่ได้นั่นเองค่ะ อายุมากขึ้นนะคะ เซลล์ memory สะสมมากมายกลายเป็นเซลล์ที่ก่อโรคต่างๆนั่นเองค่ะ และเป็นสาเหตุการตายอันดับแรกๆของผู้สูงอายุเลยค่ะ จะมีโรคอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็มีโรคไข้หวัดใหญ่ ปอดบวม และโลหิตเป็นพิษ มีโรคมะเร็ง เส้นเลือดสมองแตก อุดตัน อัลไซเมอร์ โรคหัวใจ ซึ่งคนทั่วไปนะคะจะยังไม่เข้าใจในความรู้นี้ค่ะ โรคชราในเด็กนะคะ มี senescent cell นะคะ เซลล์แก่หมดสภาพสะสมตั้งแต่แรกเกิดค่ะ มักเสียชีวิตก่อนอายุ สิบห้า ปีนะคะ ด้วยโรคที่คนชราเป็นนะคะ เช่น โรคหลอดเลือดและโรคหัวใจรวมถึงโรคต่างๆที่คนชราเป็นด้วยนั่นเองค่ะ และได้มีการศึกษานะคะของโรงพยาบาลเมโยค่ะ เพื่อหาวิธีกำจัดเซลล์ตัวนี้นั่นเองนะคะ นักวิจัยได้พยายามหายาและสารต่างๆนะคะ ถึง สี่สิบหก ชนิดนะคะ ที่ทำให้เซลล์ตายแบบอะพอพโทซิสนะคะ แต่สุดท้ายได้มา สอง ชนิดนะคะ นั่นก็คือยารักษามะเร็ง ดาซาทิเนบนะคะ และเคอร์ซิตินค่ะ แม้ได้ผลนะคะ แต่ดาซาทิเนบนะคะ มีผลข้างเคียงร้ายแรงค่ะ ขณะที่เคอร์ซิตินนะคะ ลดเซลล์ senescent ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยขนาดที่ต่ำสุดค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ โรงพยาบาลเมโยได้ทดลองให้เกิดโรคไพจีเรียนะคะ คือโรคชราในวัยเด็ก ที่เกิดขึ้นในมนุษย์เป็นโรคที่เกิดจากการกลายพันธุ์ผ่าเหล่าค่ะ ทำให้เกิดสะสม senescent cell นะคะ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ก็ปลูกถ่ายยีนที่กำจัดเซลล์ senescent ให้หนูไพจีเรีย พบว่าเมื่อกำจัดเซลล์ senescent ได้นะคะ ในเนื้อเยื่อเช่น ไขมัน กล้ามเนื้อ ตา ทำให้ชะลอการเกิดโรคชราในเนื้อเยื่อเหล่านั้นได้ค่ะ น่าทึ่งนะคะ ก็คือแม้ในหนูที่เป็นโรคชรานี้นะคะ เมื่อลด senescent cell นะคะ ก็สามารถชะลอโรคต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วไม่ให้ทรุดลงได้ด้วยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเคอร์ซิตินในพลูคาวนั้นนะคะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งช่วยในโรคชราในวัยเด็กได้ด้วยนะคะ เราเห็นแบบนี้แล้วนะคะ โรคที่เกิดจากเซลล์นะคะ ก็สามารถใช้เคอร์ซิติน หรือว่าผักพลูคาวนั้นนะคะ ช่วยได้ค่ะ อย่างน้อยนะคะ ก็ทำให้เซลล์ของเราดีขึ้นนะคะ เห็นแล้วก็น่าสงสารนะคะสำหรับโรคชราในวัยเด็กเนาะสำหรับท่านไหนนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยแชร์นะคะ ให้กับผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคชราในวัยเด็กได้เห็นคลิปนี้กันนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยนั้นมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ในแต่ละวันนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรวมไปถึงออกกำลังกายสม่ำเสมอตามความเหมาะสมของร่างกายด้วยค่ะ เพื่อที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานั้นนะคะ ให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางด้วยนั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ